สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับโซโลทีเด็ดบอลครับผมมาดูบอลที่ให้ไปเมื่อคืนนี้ก่อนนะ เป็นทางลิวนะผมเจอกับ AC มิลานผมก็จบสกอร์อยู่ที่1-1นะเสมอครับผมเมื่อคืนนี้ AC มิลานรองปอปอนะก็กินไปครึ่งหนึ่งครับผมสำหรับเมื่อคืนนี้เรามาดูค่ำคืนนี้ต่อครับผม ไปทางคริสตัลพาเลซนะผมเปิดบ้านรับ กันมาเยือนอย่างของนิวคาสเซิลนะคริสตัลพาเลซผมอยู่อันดับ 11 ของลีกนะส่วนนิวคาสเซิลนะผมอยู่อันดับ 15 ของลีกนะก็เตะเวลาตี 3ของค่ำคืนนี้ครับผม นัดล่าสุด 2 คู่นี้ที่เจอกันนะผม สักครู่นะนัดล่าสุดที่เจอกันผมเป็นวันที่ 22 เดือน 2 2020 นะเป็นทางคริสตัลพาเลซนะผมเปิดบ้านรับกันมาเยือนอย่างของนิวคาสเซิลนะผมก็เป็นทางคริสตัลพาเลซนะผมเอาชนะไปได้ด้วย1-0นะ นัดล่าสุดของคริสตัลพาเลซผมไปเยือนเบอร์ลี่นะก็โดนเบอร์ลี่ตบมา1เม็ดผมก็จบสกอร์ที่1-0นะฟอร์ม 10 นัดล่าสุดของคริสตัลพาเลซผมก็แค่ ชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ไป 4ผม เรามาดูส่วนของนิวคาสเซิลกันบ้างผม นิวคาสเซิลนะผมนัดล่าสุดนะแพ้ให้กับ เชลซีมาด้วย1-0นะเป็นเจ้าบ้านนะผมแพ้ให้ทีมเยือนอย่างเชลซีนะฟอร์ม 10 นัดล่าสุดนะผมชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ไป 4 ผมก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ 2 คู่นี้ผม เรามาดูที่น้ำเวฟ VR 898 ครับ น้ำเวฟ VR ไม่ใช่ราคาเปิดมานะเสมอผมเราก็ลองมาต่อครึ่งลูกนะไปทางนิวคาสแอนคริสตัลพาเลซต่อครึ่งลูกนะแล้วก็ไหลมาปอปอผมน้ำอยู่ที่ 0.97 นะผมส่วนทางนิวคาสเซิลนะผมน้ำอยู่ที่ 0.92 นะผมมองเลยครับผมน่าจะเป็นทางนิวคาสเซิลนะที่เก็บชัยชนะไปได้ผมไม่ก็เสมอนะเสมอก็กินครึ่งหนึ่งครับผม ไม่ก็เบียดเอาชนะไปได้1ลูกนะส่วนทางนิวคาสเซิลนะผมส่วนใครมองว่าเป็นเจ้าบ้านอย่างคริสตัลพาเลซนะผมก็สามารถสวนกันได้เลยนะไม่ว่ากันครับผมของแบบนี้นะ ส่วนใครที่กำลังมองหาเว็บเล่นนะผมแนะนำให้ผมเว็บที่ผมเล่นอยู่นะการเงินมั่นคงครับผม สมัครเพียงแค่100นะผมก็สามารถเข้ากลุ่มซูเปอร์ VIP ได้เลยนะให้ทีเด็ดบอลกันทุกวันนะผมวันนี้มีไลฟ์สดนะผม3 โมงนะ ให้บอลกันสดๆครับผมนำเล่นบาคาร่ากันสดๆนะเมื่อคืนนี้ก็บวกกันไปผม สมัครส่วนสมัคร300นะผมก็รับฟรี100นะสมัคร 1,000นะผมรับชุดกีฬา1ชุดสวยๆไปใส่ที่ผมส่งถึงหน้ากระไดบ้านเลยนะก็อย่าลืมให้เครดิตผมเลยนะบอกโซโลทีเด็ดบอลแนะนำมาครับผม ย้ำไปที่ นิวคาสเซิลรองปอปอนะผม ก็ส่วนใครที่ยังไม่แน่ใจนะก็สามารถ add ไลน์ผมมาพูดคุยกันก่อนได้ผม KISSAMA007 นะผมหรือจะสมัครเลยนะ @VR898 นะผม วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะก็สวัสดีครับ